สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุชจะพามาทำน้ำแตงโมเพื่อสุขภาพนะคะ ก่อนอื่นนะคะล้างทำความสะอาดแตงโมก่อนจะนำไปตัดครึ่งนะคะ วันนี้นะคะนุชจะใช้แตงโมแค่ครึ่งลูกนะคะ น้ำแตงโมนะคะมีคุณค่าทางอาหารมีวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตา วิตามินซีช่วยปกป้องโรคเลือดออกตามไรฟันนะคะ คุณค่าทางยานะคะ ช่วยขับปัสสาวะปากเป็นแผล แก้ร้อนในแก้กระหายน้ำนะคะ หลังจากหั่นเอาเนื้อแตงโมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นุชก็จะนำเข้าไปใส่เครื่องปั่นนะคะ หลังจากปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปกรองเอาน้ำนะคะ คุณสมบัติของน้ำแตงโมยังไม่หมดนะคะ ยังช่วยทำให้ร่างกายขับปัสสาวะได้ดี มีผลช่วยล้างไตล้างกระเพาะปัสสาวะ ไม่ให้ร่างกายมีการสะสมกรดยูริก อันเป็นสาเหตุของการเกิดโรคไขข้อโรคเกาต์สำหรับคนผิวหนังแห้งกร้านนะคะ อันนี้เนื่องมาจากภาวะเลือดเป็นกรดพอเรากินเนื้อสัตว์ของทอดเยอะนะคะ ขนมหวานอาหารพวกที่มีแป้ง เครื่องดื่มกาแฟโคลามากไปนะคะ น้ำแตงโมช่วยได้นะคะ หลังจากกรองน้ำแตงโมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาคั้นเอาน้ำมะนาวครึ่งลูกนะคะ ไปผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะคะ เทน้ำแตงโมใส่เหยือกหรือขวดน้ำที่เราจะเสิร์ฟนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำแตงโมเพื่อสุขภาพของเรานะคะ